สวัสดีครับน้องๆนักเรียนแพทย์แพทย์ใช้ทุนแพทย์ประจำบ้านกุมารแพทย์และบุคลากรสายสาธารณสุขทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์จุ๊บครับ ผมกับอาจารย์จุ๊บได้มีโอกาสได้ไปสอน ที่ประเทศพม่าได้ไปช่วยคุณหมอกับผู้ทำงานด้าน HIV นะครับในเด็กและวัยรุ่น ให้สามารถที่จะดูแลแล้วก็จัดการเกี่ยวกับเคสของผู้ป่วยได้นะครับวันนี้เราก็จะมาถ่ายทอดเรื่องราว ให้กับพวกเราได้มีโอกาสได้ฟังนะครับ อาจารย์จุ๊บครับประสบการณ์ที่พม่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณอาจารย์หนุ่มก่อนนะครับที่ได้ชวนไปทำงานนี้นะครับรู้สึกว่าประทับใจมากเลยเพราะผมคิดว่าพม่ากับประเทศไทยก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เรามีขอบชายแดนติดกันนะครับ ก็ผู้ป่วยของเราหรือว่าวัยรุ่นของเราก็คงไม่ได้มีความแตกต่างกันมากดังนั้นคิดว่าโอกาสที่ได้ไปเนี่ยครับเป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็วันนี้ก็ได้นำมาแชร์กันซึ่งก็คิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ดีครับ
เด็กที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยที่ติดต่อจากแม่สู่ลูกเนี่ยนับวันก็จะมีจำนวนลดลงไปเรื่อยๆแต่เด็กกลุ่มนี้ เช่นเดียวกันที่เติบโตไปเป็นวัยรุ่นซึ่งเขาก็ติด HIV ไปด้วย แต่ก็มีเด็ก วัยรุ่นกลุ่มใหญ่เลยนะครับที่ติด HIV มาทางเซ็กส์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปช่วยทางพม่าเนี่ยซึ่งเขาก็มีลักษณะคล้ายๆกับเราก็คือตอนนี้เขากำลัง ต้องเฟซกับเด็ก adolescent ที่ติด HIV ซึ่งมี2กลุ่มอยู่ด้วยกัน นะครับและในวันนั้นเนี่ยคิดว่ามีเรื่องที่สำคัญที่อาจารย์จุ๊บได้สอนซึ่งเราอยากให้ พวกน้องๆได้มีโอกาสได้ฟังด้วยก็คือเรื่อง sex education กับ sexual transmitted disease ซึ่งคิดว่าทั้งสองเรื่องมีความสำคัญใน adolescent ไม่ว่าจะ adolescent นั้นจะติด HIV หรือไม่ติด HIV ก็ตามนะครับ อาจารย์จุ๊บครับอาจารย์จุ๊บมอง sex education อย่างไรครับ ในบริบทของสังคมไทยซึ่งไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องเพศ
จริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับซึ่งบางครั้งแล้วเนี่ย เราปล่อยให้เด็กของเราหรือว่าน้องๆของเราเนี่ยครับไปเรียนรู้กันแบบธรรมชาติธรรมชาติซึ่งบางครั้งธรรมชาติก็มีทั้งสิ่งที่ถูกแล้วก็มีทั้งสิ่งที่ผิดนะครับก็เลยส่วนตัวคิดว่าทำไมเราไม่สอนสิ่งที่ถูกให้เขาดีกว่าที่เขาไปหาได้สิ่งที่ไม่ค่อยดีหรือว่ามันผิดมานะครับก็มองเป็นสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวเราครับส่วนที่สองก็คืออยู่ที่ตัวน้องๆนะครับ เริ่มที่ตัวเราก่อนครับเพราะว่าเราก็จะมีความ วิตกกังวลในการสอนเรื่องเพศศึกษากันมากพอสมควรนะครับเช่นไม่รู้ว่าจะสอนอะไรจะเริ่มแบบไหนจะดูโป๊เปลือยไปหรือเปล่านะครับก็มันก็เลยจะเป็นแบบทัศนคติของเราซึ่งผมคิดว่าเราต้องปรับทัศนคติของเราอันนี้ก่อนแล้วก็คิดเสียว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแล้วก็น้องเขาควรจะมีความรู้อันที่สองเราค่อยไปมองที่น้องๆวัยรุ่นครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการ สิ่งนี้มากหรือน้อยในจุดไหนนะครับเพราะว่าบางครั้งเองเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ provide content แล้วเราให้ content เขาไปเยอะๆบางทีเขาอาจจะรู้แล้วก็ได้ครับเนาะเราก็ควรจะเริ่มจากถามเขาก่อนนะครับว่าเขารู้อะไรแล้วเขาอยากได้อะไรเพื่อเวลาเราให้ข้อมูลเขามันก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาอยากได้ครับ
งั้นเราก็คิดว่าเรา ต้องถามเขาก่อนว่าเขาอยากรู้อะไร แล้วถ้าเราสอนสิ่งที่เขาอยากรู้ ก็เขาคงจะสนใจมากกว่าสิ่งที่เราอยากสอน นะครับ อีกอันนึงดูเหมือนอาจารย์จะมองว่าsex education เนี่ยจำเป็น มันอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิต เป็น life skill ซึ่ง adolescent ควรจะได้เรียนรู้ เท่าที่พี่ทราบเนี่ยเป้าหมายของการสอน education สำหรับพี่เนี่ยมันมี 3 เรื่องด้วยกันไม่รู้น้องมองยังไง อันที่ 1 คือ แน่หลักเราดูคนไข้ HIV เราก็ไม่อยากให้มีการแพร่เชื้อ HIV ไปสู่คนอื่น โดยเฉพาะแฟนหรือคู่นอนของ adolescent ของเรา รวมทั้ง โรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วย อันที่ 2 เราก็ไม่อยากให้เด็กท้องก่อนวัยอันสมควร อาจารย์คิดว่าป้องกัน HIV transmission กับป้องกันท้อง อาจารย์มีประเด็นอื่นๆอีกไหมครับ ที่อยากจะสอน adolescent ในแง่ของ sex education ครับ
ครับก็คิดว่าน้องๆวัยรุ่นส่วนใหญ่พอทราบอยู่แล้วละครับว่า HIV แล้วก็เรื่องของการท้องเนี่ยมันเกิดจากการติดต่อมาติดทางไหนนะครับหรือว่ามันมาได้อย่างไรก็คือทางเพศสัมพันธ์แต่ทีนี้บางครั้งครับมันเป็นเรื่องของ awareness มากกว่าเพราะว่าวัยรุ่นก็จะมีความคิดที่ว่าไม่ใช่ฉันหรอกอะไรเงี้ยฉันไม่ติดหรอกนะก็แล้วว่าฉันก็ไม่ท้องหรอกอะไรเงี้ยครับก็ความสุขตรงหน้าหรือความสนุกตรงหน้ามันมาก่อนดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมคิดว่าเราต้องพยายามสร้าง awareness ให้เขาครับแล้วก็ต้องหาทางเลือกหรือว่า option อื่นในจุดที่ถ้าเกิดเขา ต้องทำกิจกรรมหรือภารกิจภาระนี้แล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้เขาปลอดภัยจากเรื่องของการติดเชื้อ HIV แล้วก็การท้องซึ่งบางครั้งนั้นมันมีวิธีการทำอยู่หลายวิธีด้วยกันครับซึ่ง เขาเนี่ยถ้าเกิดเขารู้เขาอาจจะป้องกันตัวเองได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็การติดเชื้อ HIV มันเป็นภาระในระยะยาวต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับการท้องไม่พร้อมซึ่งอาจจะทำให้น้องๆเนี่ย มีความยากลำบากในชีวิตต่อไป
เท่าที่ฟังอาจารย์ก็คือความรู้อย่างเดียวอาจจะไม่พอในการสอน adolescent เราอาจจะต้องทำให้เขาตระหนักเนาะว่าถ้าเกิดเขาท้องเกิดขึ้น หรือติด HIV มามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองในครอบครัวกับสังคม และอาจจะทำให้เขาคิดได้ เพราะ adolescent ก็อาจจะคิดแบบสมเหตุสมผลไม่ค่อยเป็นนัก ไม่ค่อยคิดถึงอนาคต เหมือนที่อาจารย์จุกว่าเนาะเหตุการณ์เฉพาะหน้าก็แค่ตรงนั้น แล้วก็ไม่นึกว่าจะเกิดสิ่งตามมา ครับอายุเท่าไหร่ดีครับ ที่จะเหมาะสมในความคิดเห็นของอาจารย์
สำหรับเรื่องเพศศึกษานะครับคิดว่าสอนได้ตั้งแต่เล็กเลยครับตั้งแต่อายุ 2-3 ขวบขึ้นมาก็สามารถสอนได้แล้วนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะหยิบหัวข้อไหนของเรื่องเพศศึกษามาสอนมากกว่าครับเช่นเด็กเล็กๆ 2-3 ขวบเราก็สอนให้เขารู้ว่าเขาและเพศตรงข้ามแตกต่างกันอย่างไรนะครับยังไม่ต้องไปลงรายละเอียดเพราะตรงนั้นก็คงอาจจะยังไม่เหมาะสมนะครับส่วนโตขึ้นมาเราก็ค่อยมาเรียนรู้เพิ่มเติมถัดมาว่าร่างกายของเราแตกต่างกันได้อย่างไร ส่วนถัดมาส่วนในวัยรุ่นอย่างที่บอกครับเราก็คือต้องหนึ่งสร้างความตระหนักว่าจริงๆแล้วมันมีความสำคัญและถ้าเกิดน้องๆเขาติดโรคติดต่ออย่างเช่น HIV STD หรือว่าเกิดท้องไม่พร้อมขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่จะตามมาสำหรับเขาเนี่ยอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเราเคยมาบอกเขาว่าถ้าเกิดเขารู้จักตระหนักแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการใดได้บ้างที่เราจะป้องกันเขานะครับซึ่งในจุดนี้ครับคิดว่าสอนในต้นๆของการเป็นวัยรุ่นน่าจะมีประโยชน์กว่าไปสอนตอนวัยรุ่นตอนปลายเพราะว่าถึงจุดนั้นคิดว่าเขาไปเรียนรู้เองมาเยอะพอสมควรแล้วครับ
อาจารย์บอกว่าจริงๆสอนได้ตั้งแต่เล็กๆแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะต้องให้เหมาะสมสำหรับในแต่ละวัย นะครับแล้วถ้าเป็นวัยรุ่นก็น่าจะเป็นวัยรุ่นตอนต้นเพราะตอนปลายอาจจะสายเกินไปแล้วนะครับเราจะมาโฟกัสการสอน Sex Education ในวัยรุ่นกันนะครับเราจะสอนยังไงครับ ภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติหรือเราจะทำยังไงภาคปฏิบัติเราก็คงกระไรอยู่เราอาจจะไม่อยากทำอย่างนั้นแต่ถ้าทฤษฎีเกินไป อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ สอนอย่างไร
ขอตั้งต้นว่าเราต้องสอนอย่างที่เราต้องรู้สึกว่าเรา comfort ที่จะสอนนะครับเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกไม่ comfort หรือว่ารู้สึกเป็น barrier หรือคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผิดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถสอนเขาได้อย่างจริงใจนะครับเราก็ ตั้งต้นที่ตัวเราก่อนพอเราปรับ attitude ได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเวลาเราสอนมันจะเป็นธรรมชาตินะครับแล้วเราก็สอนโดยที่เราตั้งจิตตั้งใจที่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เขาเพื่อเราต้องการช่วยเขานะครับเราไม่ได้คิดอะไรมากมายหรือเกินเลยเพราะว่าเราตั้งใจได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสอนได้ง่ายขึ้นครับทีนี้อย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วครับว่าสิ่งที่เราจะ provide ให้เขาเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะเริ่มจากการคุยกันก่อนว่า สมมุติเราคุยกับน้องที่เป็นวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยก็อาจจะต้องถามเขาก่อนว่าเขารู้อะไรมาบ้างแล้วนะครับถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่ใหญ่มากนะหรือว่าในกลุ่มนั้นเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้วเราอาจจะถามในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นได้เพื่อบางครั้งเนี่ยเมื่อเราได้ ข้อมูลเพิ่มเติมจากน้องเนี่ยเราก็จะทราบได้เลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาขาดตรงไหน หรือบางครั้งตัวเขาเองเข้าใจว่าเขาเข้าใจแล้วแต่เขาก็เข้าใจไม่ถูกครับดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเราไม่ถามในเชิงลึกก็จะเป็นเรื่องยากมากเลยครับที่เราจะรู้ว่าเราจะเติมตรงไหนให้เขาครับ
อาจจะต้องสอบถามความรู้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าความรู้เขาถูกต้องก็ confirm ไปถ้าความรู้เขาไม่ถูกต้องเราก็ปรับเปลี่ยนให้ถูกต้องซะถ้าไม่มีความรู้เลยเราค่อยเริ่มเลคเชอร์ แล้วเราอาจจะทำเหตุการณ์สมมติให้เขาคิดนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับ จะสอนอะไรครับอาจารย์ครับ
เรื่องเนื้อหาเป็นเรื่องที่เยอะจริงๆนะครับอย่างที่บอกไปสักครู่แล้วว่าน่าจะถามว่าเขาอยากได้อะไรแต่ว่าในโดยภาพรวมนะครับก็คงจะต้องสอนเพื่อให้เขามีอาวุธในการป้องกันตัวครับ ก็อาจจะ อันที่หนึ่งก็คือต้องสอนเขาก่อนว่าการที่ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเช่นมีการติดเชื้อหรือว่าเกิดเขาไปรับเชื้อ HIV ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่จะตามมากับเขาคืออะไรนะครับอันนี้เพื่อสร้างความตระหนักรู้ก่อนว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อโยงไปสู่วิธีการป้องกันนะครับทีนี้วิธีการป้องกันเนื่องจากว่ามันเป็น สิ่งที่ตามมาจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับก็มอง2ส่วนก็คืออันที่1ก็คือเรื่องโรคติดต่ออื่นๆที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ HIV อย่างเดียวนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของความการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ เราต้องพยายามหาจุดเชื่อมโยงครับว่าเพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราคือป้องกันไม่ให้เขาต้องได้รับเชื้อหรือว่าป้องกันไม่ให้เขามีการท้องไม่พร้อมเราพยายามจุดเชื่อมโยงระหว่าง2อันนี้ครับว่าเราจะป้องกันมันได้อย่างไรนะครับเพื่อให้เขาเห็นว่ามันไม่ได้ยากเย็นเลยที่เขาจะป้องกันมันบางครั้งเราใช้แค่ถุงยางอนามัยเราป้องกันได้ทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะตระหนักหรือเปล่าหรือว่าเขาจะใช้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับทีนี้ถัดไปเมื่อสักครู่ที่อาจารย์หนุ่มพูดถึงเรื่องของ scenario ครับ scenario เป็นสิ่งที่เราใช้บ่อยในการสอนเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่า ถ้าเราไม่เคยยกตัวอย่างเลย หรือถ้าเราไม่เคยให้เขาลองคิดเลยว่าถ้าเจอเหตุการณ์ A เหตุการณ์ B เขาจะทำอย่างไรเวลาถึงหน้างานจริงเขาก็จะคิดไม่ออกแล้วก็อาจจะทำไปตามสัญชาตญาณซึ่งบางครั้งก็มักจะพาไปสู่จุดที่เขาอาจจะไป พบอุปสรรคหรือว่าเกิดการติดเชื้อหรือว่าท้องที่เราไม่ต้องการครับ
อาจารย์ครับพอพูดถึงเรื่องการสอนเพศศึกษาเนี่ยถ้าเราไปเห็นตามโรงเรียนหรือแม้แต่ตามในโรงเรียนแพทย์ที่เราพยายามสอนวัยรุ่นเนี่ยก็เห็นสอนแต่การใส่คอนดอม วิธีการใส่ นะครับดูเหมือนจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยซึ่งพี่ก็รู้สึกเป็นห่วงนะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ววัยรุ่นเขารู้วิธีการใส่คอนดอมหรือเปล่ารวมทั้ง แล้วจริงๆเขาจะใช้กันหรือเปล่าอาจารย์มองเรื่องเพศศึกษากว้างขวางไปกว่าการใส่คอนดอมไหมครับ
แน่นอนครับคือเรื่องของ condom use มันเป็นแค่มาตรการหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการป้องกันโรคติดเชื้อโรคติดต่อหรือว่าการท้องไม่พร้อมนะแต่อย่างที่บอกมันเป็นแค่จุดเดียวครับ เราอาจจะต้องถามเขาว่าเขาเคยมีประสบการณ์ไหมหรือว่าเขาใช้ได้ถูกต้องเพียงใดซึ่งอันนี้เราสามารถ set lab หรือว่า set scenario ให้เขาลองทำได้ครับแต่ประเด็นถัดไปที่เราควรจะถามก็คือถ้าเกิดอยู่หน้างานแล้วเขาไม่มีคอนดอมเขาจะทำอย่างไรมากกว่าเพื่อให้เขาได้คิดครับว่าณจุดนั้นเขาจะทำยังไงเขาจะปฏิเสธหรือไม่จะปฏิเสธอย่างไร หรือถ้ามีความจำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์จริงๆเขาจะทำอย่างไรเพื่อให้ตัวเขาเองปลอดภัยจากโรคติดเชื้อแล้วก็ไม่มีการท้องครับ
อาจารย์ครับเรื่องนี้อาจจะดูโป๊ไปหน่อยนะครับ Safe Sex โดยไม่ใช้คอนดอมมีไหมครับ
ก็คงต้องบอกว่ามีจริงๆครับ ก็เพราะว่าต้องบอกว่าการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับหรือว่าการท้องไม่พร้อมเนี่ยก็เกิดจากการสอดใส่นะครับซึ่งเป็นการสอดใส่ที่ไม่มีการป้องกันนะครับดังนั้น รูทอื่นในการมีเพศสัมพันธ์ยังมีอยู่ครับก็ถึงแม้เรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะมีความเสี่ยงแต่มีความเสี่ยงน้อยลงอย่างมากรวมถึง HIV ด้วยสำหรับเรื่องของการท้องเนี่ยครับก็ถ้าไม่มีการสอดใส่แล้วนั้นเนี่ยก็ไม่มีการท้องแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้อง ยอม สอนในเรื่องของที่มันโป๊เปลือยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าเป็นการชี้ชวนให้เขาคิดว่าเขาจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันให้เขามีความเสี่ยงมากนะครับ
อาจารย์ครับถ้าอาจารย์มีโอกาสอาจารย์คิดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เราจะสอนควรจะเป็นใครครับ จะสอนเด็กที่มาหาเราทุกวันที่โรงพยาบาลหาโอกาสไปสอนใน Family หรือสอนในโรงเรียนอาจารย์คิดว่าทางออกสำหรับประเทศไทยในแง่การสอน Sex education มันเป็นยังไงครับ
ก่อนอื่นคงต้องไปเริ่มต้นว่าเราจะให้ใครสอนนะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้เป็นหัวข้อที่ทุกคนน่าจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับตั้งแต่ที่ครอบครัวนั่นก็คือพ่อแม่ครับอย่าอายที่จะสอนนะครับถัดไปเป็นที่ที่นักเรียนหรือว่าน้องๆวัยรุ่นเนี่ยอยู่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่นะครับก็คือที่โรงเรียนดังนั้นเนี่ยคุณครูน่าจะเป็นคนที่ช่วยเราได้อย่างมากนะครับส่วนสุดท้ายก็คือหมอซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆเรามีโอกาสเจอน้องๆวัยรุ่นน้อยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องๆวัยรุ่นเป็นช่วงวัยที่แข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วยนะครับดังนั้นเขาจะหาเราที่โรงพยาบาลเนี่ยน้อยมากนะครับแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่หมอๆอย่างพวกเราเนี่ยครับจะก้าวเข้าไปหาน้องๆในโรงเรียนนะครับเพื่อเป็นการให้ความรู้หรือว่าเข้าไปเรียนรู้กับน้องๆในบริเวณที่น้องๆเขามี อยู่กันจริงๆนะครับผมคิดว่าถ้าเราสามารถประสานกับ โรงเรียนเราสามารถประสานกับครอบครัวได้นะครับสามประสานของเราเนี่ยคิดว่าน่าจะทำให้น้องๆเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีความปลอดภัยจากโรคติดเชื้อและก็การท้องไม่พร้อมมากขึ้นครับ
ฟังดูเหมือนเรื่องการสอนเซ็กส์ให้กับวัยรุ่นนี่เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นครู เป็นหมอโดยเฉพาะหมอเด็กนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่บ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่อยากให้อาจารย์จุ๊บช่วยสรุปในตอนท้ายหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าพี่มีคำอยู่3คำ adolescent HIV sex education อยากจะสรุปที่เราคุยกันวันนี้อย่างไรครับ
ครับ สำหรับ adolescence หรือวัยรุ่นนะครับเป็นวัยที่เขากำลังอยากรู้อยากลองนะครับเขากำลังออกไปเผชิญโลกกว้างนะครับซึ่งบางครั้งเขาอาจจะ ไม่รู้หรือว่าจริงๆเขาอาจจะยังไม่ได้ตระหนักว่าโลกกว้างข้างหน้านั้นไม่ได้มีแต่ความสุขหรือความสนุกนะครับมันยังมีความเสี่ยงมี risk ต่างๆเช่นเรื่องของ HIV นะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะป้องกันเขาจากความเสี่ยงอย่างที่ว่ามาก็คือ HIV หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือการท้องไม่พร้อมเนี่ยสิ่งที่เขาจะควรจะมีเป็นอาวุธสำคัญนั่นก็คือความรู้ครับความรู้ที่ว่านี้ก็คือ sex education ที่เขาต้องรู้อย่างดีรู้อย่างถูกต้องและพร้อมจะหยิบมันมาใช้เพื่อป้องกันตัวเขาเองจากการติดเชื้อหรือว่าการท้องไม่พร้อมครับนั้นเราคงมีหน้าที่ที่จะต้องเตรียมเขาให้พร้อมเพื่อออกไปสู่สังคมข้างหน้าครับ
ถ้าเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆของเราช่วยแชร์เรื่องราวต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าหากมีคำถามเกี่ยวกับโรคติดเชื้อในเด็ก การใช้แอนติไบโอติกส์หรือวัคซีนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Line Official Account คลินิกจุฬาคิดส์คลับเป็นภาษาไทยนะครับ คลินิกจุฬาคิดส์คลับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์จุ๊บขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ